สวัสดีครับ ช่องเฮงเฮงฟาร์มครับ วันนี้จะมาแบ่งปันการทำข้าวเกรียบน้ำขิงครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมน้ำก่อนครับ เตรียมน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เพื่อที่เราจะเอาไปต้ม ในน้ำนี้เราก็จะใส่ ขิงใส่กระเทียมครับ เมื่อได้น้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็เอา ขิงตำละเอียดครับ หรือจะเอาไปปั่นก็ได้นะ สองร้อยยี่สิบห้ากรัมครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้ว กระเทียม กระเทียมนี้จะเป็นกระเทียมโขลก กระเทียมปั่น หรือจะกระเทียมสับแล้วแต่เลยครับ เอากระชอนมาใส่กระเทียมเพื่อไม่ให้กระเทียมลงไปในน้ำครับ
ไปไหนเนาะ
เพราะว่า เนื้อกระเทียมมันมีความเหม็นความหืนแรง ถ้าเกิดเราไปผสมข้าวเกรียบเนี่ย มันจะทำให้ฉุน เวลากินก็จะรู้สึกไม่อร่อยครับ ใส่ลงไป แปดสิบห้ากรัมครับ เมื่อได้แล้วเราก็ไปต้มให้เดือดครับ ในระหว่างการที่เราต้มอยู่ เดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งกันครับ อ่า แป้งมันครับ สามถุง ถุงละห้าร้อยกรัม รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย กรัมครับ ใส่ลงไป ได้แป้งมันแล้วต่อไปเป็นแป้งสาลีครับ แป้งสาลี สองร้อย กรัม อันนี้เป็นเกลือครับ เกลือป่น สามสิบ กรัม แล้วก็ผงฟู สิบสี่ กรัมครับ แล้วก็น้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม พริกไทยป่น สิบห้า กรัมครับ เกลือน้ำตาลพริกไทยนี่ปรับสูตรตามใจชอบเลยครับ ชอบเค็มชอบหวานปรับได้เลยครับ แต่ระวังเกลือใส่มากจะเค็มครับ ค่อยๆคน ระวังจะฟุ้งกระจายใส่จมูกแล้วจะจามลงครับ ค่อยๆคนครับ ตะล่อมให้เข้ากัน เพราะว่าแป้งมันนอนอยู่ข้างล่าง เราตะล่อมให้เข้ากันก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ตีคน ให้รู้สึกว่า ส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันได้ดีครับ อ่า ทีนี้เราก็ มาดูน้ำร้อนครับ น้ำร้อนใกล้เดือดแล้ว ทีนี้เราก็ คนกระเทียมเพื่อให้กลิ่นกระเทียมเข้าไปในน้ำครับ ขิงอยู่ในน้ำแล้ว กระเทียมอยู่ในกระชอน ทีนี้เราทำให้กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นขิงเนี่ยมันเข้ากันได้ดีอยู่ในน้ำครับ เมื่อน้ำเดือดดี ร้อนดี น้ำต้องเป็นร้อนจัดเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นแป้งจะนวดไม่ได้ ตักเติมน้ำร้อนลงไปครับ เจ็ดแก้วครับ ไม่ต้องเต็มนะ ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่แก้วแบบนี้เอาไม้พายมาคนให้ให้แป้งข้างล่างขึ้นมาก่อนครับ คนให้ก่อน ถ้าเราใส่ลงไปทีเดียวเลย มันอาจจะทำให้เราคนยาก ดังนั้นเราก็เอา คนก่อนในสี่แก้ว อ่า เหลืออีกสามแก้วครับ ห้า หก เจ็ด เมื่อได้เจ็ดแก้วแล้ว คนครับ ก่อนจะคนผมลืมใส่เนื้อขิงครับ ผมเอา เนื้อขิงที่อยู่ในหม้อที่เราไปต้มนะครับ เอามากรองออก ให้ได้เนื้อเข้าไปด้วยครับ จะได้มีความหอมของขิง ใส่ลงไปครับ คนให้เข้ากันให้ดีครับ ตอนนี้แป้งก็จะร้อนมาก เราเลยต้องใช้ไม้พายครับ คนให้เข้ากันดีครับ จนกว่าแป้งจะเย็นพอที่จะจับนวดได้ แล้วค่อยๆเค้ากันครับ อย่าเพิ่งไปกดแรงมาก เค้ากันให้เข้ากันดีก่อนครับ นี่ครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ดันลงไป แป้งก็จะเริ่มเหนียวขึ้น เริ่มนวดครับ ถ้าถ้ามันยังร้อนอยู่ก็คนต่อไปครับ แต่ถ้าพอทนไหวแล้วก็เริ่มนวดได้เลยครับ คลึงไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆคลึงไปใจเย็นๆครับ พอประมาณนี้ได้แป้งประมาณนี้เริ่มใส่น้ำมันครับ ให้ใส่น้ำมันลงไปสามช้อนโต๊ะ อันนี้ช้อนโต๊ะที่ตวงผมไม่มีผมก็เลยเอาเป็นช้อนโต๊ะปกติที่เรากินข้าวนี่แหละครับ ใส่ลงไปเลย สามช้อนโต๊ะครับ นวดต่อเลยครับ รอบนี้นวดให้เนียนเลยครับ เอาให้เด้งเลยครับ นวดไปเรื่อยๆ พลิกไปพลิกมา เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เอาข้างบนลงข้างล่างครับ ขั้นตอนนี้จะค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับ นวดไปเรื่อยๆครับ แป้งเริ่มเนียนแล้วครับ นี่ครับวิธีการนวด พลิกขึ้นมาแล้วก็นวดวนๆไปเรื่อยๆครับ แป้งใกล้จะได้แล้วครับ เริ่มเนียนขึ้นเรื่อยๆ จังหวะนี้ถ้าเกิดใครใส่น้ำเยอะไปมันก็จะเละนะครับ เราทำยังไงเราก็ต้องใช้แป้งมัน มา โรยๆๆแล้วก็นวดครับ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นกระทะ แบบนี้ครับ อ่า เราคุมพักแป้งไว้ครับ อ่า ก่อนเราพักแป้งไว้เราไปเตรียมน้ำครับ น้ำนี้เอาไว้นึ่งครับ กระทะ แล้วก็ใส่น้ำขิงลงไปครับ ที่เหลือเมื่อกี้เนี่ยครับ ถ้าไม่หมดเราก็ใส่ลงไปเพื่อให้มันมีกลิ่น แล้วก็กระเทียมครับ ใส่ลงไปเลยครับ ในน้ำนึ่งนี่แหละครับ เปิดไฟครับ จังหวะนี้ให้ใช้ไฟ แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดน้ำเดือดแล้วก็หรี่ไฟลงให้ใช้ไฟกลางครับ การที่เราใช้ไฟแรงไปจะทำให้ข้าวเกรียบอาจจะทำให้แข็งกระด้างได้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นการอบมากกว่าการนึ่งครับ การนึ่งเราต้องการแค่ไอน้ำ นี่ก็เริ่มมาแบ่งแป้งครับ แบ่งแป้งเพื่อที่จะเราเอามาปั้นครับ โรยแป้งมันลงไปครับ นวดคลึงอีกครั้งหนึ่งให้เนียนครับ เมื่อกี้นี้เราไปพักแป้งไว้ ทำให้คลึงง่ายขึ้นครับ แล้วแต่เลยนะครับขนาด แต่ถ้าขนาดใหญ่มากเราก็ต้องนึ่งนานขึ้น เพราะว่าข้างในก็จะไม่สุก ขนาดเล็กเราก็หั่นลำบาก เพราะว่าจำนวนการหั่นก็จะมากครั้งขึ้น แล้วแต่เลยครับ อันนี้ผมปั้นแบบก้อนเล็กครับ ขนาดเท่ากับประมาณ อ่า ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดนึงครับ ปั้นไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้จะงอยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าถ้านึ่งสุกแล้วเราไปแช่ตู้เย็นนี่เราต้องครึ่งขี้ออกให้ ให้เป็นเส้นตรงครับ ตอนนี้มันจะงอยังไงก็ได้ไม่มีปัญหาครับ เพราะเวลานึ่งแล้วมันก็ยังอ่อนอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม แต่ตอนถ้าเราเอาไปใส่ในตู้เย็นแล้วเราต้องจัดระเบียบเขาครับ ก่อนจะไปนึ่งเราทาน้ำมันกันก่อนครับ เพื่อไม่ให้เขาติด ถ้าเราไม่ทาน้ำมันอาจจะติดกระด้งได้ครับ มันจะแกะยาก ทาให้ทั่วดีครับ เมื่อทาทั่วดีแล้วก็ น้ำเดือดแล้วครับ ตัวซึ้งลง แล้วก็พร้อมเอาข้าวเกรียบเรามานึ่งครับ นี้ถ้าเกิดเราเอาข้าวเกรียบลงไปในซึ้งเลยโดยที่เราไม่มีอะไรรองแบบนี้ครับ ข้างล่างเขาจะไม่สุกครับ แล้วก็จะเกิดความกระด้างหรือไหม้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอาจจะเป็นใบตองก็ได้ครับ ซึ่งนี้ผมนึ่งอยู่หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ นี่ครับหน้าตาข้าวเกรียบนึ่งสุกแล้วมาแช่ตู้เย็นครับ หนึ่งคืน แช่ตู้เย็นแล้วก็จะได้แข็งๆแบบนี้ครับ ข้าวเกรียบเซตตัวแล้วเราก็มาหั่นบางๆประมาณ หนึ่งมิลครึ่งถึงสองมิล ถ้าหนามากก็จะทอดสุกยากครับ ถ้าบางเกินไปก็จะทอดไหม้ ประมาณนี้เลยครับ ลองเอามีดสองคมฝานดูครับ หนาบ้าง หนานิดหน่อย นะครับ ถ้ามันมีความหนาก็จะทอดสุก อ่า มันก็จะมีเวลาทอดเราจะต่างกันครับ ถ้าเราจะทำหนาก็ต้องส่วนอยู่หนา บางก็ส่วนอยู่บาง เวลาไปทอดมันจะได้ไม่ เอ่อ สุกพร้อมกันครับ นี่ครับ หั่นไปครับ ประมาณหนึ่งมิลสองมิล หั่นเสร็จแล้วมาตากแดดให้ได้สองแดดครับผม แดดแรงๆเนาะ ช่วงประมาณ สิบโมงจนถึงบ่ายสาม นะครับ แห้งสนิทแล้วสองแดด ได้เป็นแบบนี้ครับ ลองหักดูครับ ถ้าแห้งแล้วเวลาหักก็จะเสียงดังป๊อก แล้วก็จะทอดขึ้นฟูดี ถ้าทอดแล้วไม่ค่อยฟูไม่ค่อยขึ้นดี แสดงว่ายังไม่แห้งดีครับ ตั้งน้ำมันครับ ตั้งไฟกลาง จนน้ำมันร้อน ลองเอาข้าวเกรียบลงไปเทสดูครับ เทสว่าน้ำมันร้อนหรือยัง อ่า เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วข้าวเกรียบขึ้นฟูดี เราก็ทอดจริงได้เลยครับ นี่ครับ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนมันจะไม่ขึ้นครับ มันจะไม่ฟู มันจะนอนอยู่ในน้ำมันอย่างนั้นแหละ ทอดครับ กดลงไปให้เดินให้โดนน้ำมันร้อนๆ เพื่อให้ข้าวเกรียบขึ้นฟูได้ดีครับ ทอดเสร็จแล้วก็เอามาพักน้ำมันไว้ นะครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันดูนะครับ เป็นยังไงครับ
รสชาติเหมือนข้าวเกรียบว่าว
มันข้าวเกรียบว่าว
ที่เขาเอาย่างอะ
มี อืม แล้วก็มีรสขิง
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเฮงฟาร์มด้วยนะครับ
ข้าวเกรียบขิง
เอากินให้หมด อุ้ย สวัสดีครับ